십 년만 기다려 baby.
มาจองเวทุน หนึ่งพัน ครับผมวันนี้เราจะเล่นแบบลุ้นระทึกนั้นเราจะเล่น bet ร้อยกันครับผมสิบหมุนพอนะ วันนี้มาระเบิดความมันกับเว็บ PGSLOT เก้าสิบเก้า ครับผมเออโปรโมชั่นเพียบๆเลยนะโปรเดียวก็เสียวได้ครับผมฝากสองเก้าเก้านะทุนไม่เกินสามร้อยนะรับโบนัส หนึ่งพัน ครับผมอย่างเช่นดอกนี้นะผมก็รับโบนัสมาเหมือนกันนะ <laughs> ไปครับลุยกันนะเอ้ยสามร้อยหกสิบมาเร็วๆเหลือโอ้โหเราผ่านไปห้าหมุนนี่ได้โดนไปห้าร้อยนะเอ้ยแต่เรายังถือว่าได้กำไรอยู่นะได้เงินคืนอยู่นะเรายังไม่เสียตังค์นะไปเหลืออีกสามหมุนครับผมจะแตกตั้งแต่สิบหมุนแรกเลยหรือเปล่าไปลุ้นกันนะหมุนสุดท้ายมาหน่อยเร็วๆมาหน่อยเร็วๆเร็วๆอุ้ยไหลเปล่าไหลเปล่าเบรกเปล่าเบรกเปล่ามีเบรกให้หรือเปล่าเอ่ยเอ้ยมาดิแม่งยังไหลมาลงอ่ะคิดเอาแล้วกันตึงขนาดตึงขนาดเออสำหรับใครที่อยากเล่นตามนะลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม PGSLOT เก้าสิบเก้า นะมี cashback ให้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับผมปะลุยกันสิบหมุนนะสิบหมุน สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรครับเนี่ยทำไมมันคล้องจองกันอย่างนี้ล่ะไปครับ เปิดมาหมุนแรกโอ้โหมังกรกูบินเกยฮะเอ้ยมาดิติดวายมาสองตัวแล้วครับผม bet ร้อยนะเว้ยต้องเตือนไว้ก่อนนะ bet ร้อยนะแต่ก็มันสมศักดิ์ศรีก็ bet ร้อยนะเอ้ยเปิดหัวมา หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาทแล้วผมได้ทุนคืนเป็นที่เรียบร้อยนะเหลืออีกเจ็ดหมุนครับผมกำไรกันไปยาวๆนะเอ้ยมาดิติดวายมาแล้วช่องสองวายมารอเลยครับมา ไปต่อมีต่อไหมเอ้ยมาดิวายสามตัวแล้วสองร้อยเจ็ดสิบครับผมมีต่อไหมล่ะมีดิมีดิคูณสิบอ่ะติดคูณสิบยาวๆเลยได้ปะล่ะไหลคูณสิบยาวๆได้ไหมโอ้โหขอกรอบสี่เหลี่ยมช่องแรกหน่อยเร็วโอ้ยดอกนี้มาแปดร้อยห้าสิบบาทครับผมถือว่าได้ตังค์นะ ได้มา สองพัน แล้วฮะเหลืออีกห้าหมุนสุดท้ายครับผมโอ้โหหมุนที่ห้าเงียบเหงาหมุนที่สี่มาแล้วตกมาเป็นที่เรียบร้อยครับผมติดวายไหมล่ะมีวายมาต่อไหมล่ะ โอ้โหไม่วายไม่ลงว่ะแต่ได้มาเก้าร้อยแปดสิบนะเฮ้ยแต่ถ้ามันแตกทีนึงมันแตกเยอะอยู่นะเนี่ยมันแตกดีอยู่นะ ขนาดไหลนอกแบบแตกเบาๆอ่ะมันยังโอ้โหเนี่ยแปดร้อยแปดสิบอ่ะ เอาเรื่องจะจัดเลยอ่ะเอ้ยมาดิหนึ่งพันห้าสิบครับผมคูณสิบเข้าไปแล้วจังหวะนี้ สามพันหก ครับผมโอ้โห ได้มา เก้าพันสอง อะนะเฮียทุนสามร้อยจะได้ถอนหมื่นน่ะผู้ชมแม่งสุดจัดสุดจัดประหลัดบอกกูก็บอกด้วยประหลัดไม่ได้บอกคนเดียว ไปดอกนี้โอ้โหมาอีก หนึ่งพัน ครับผมเรียบร้อยครับหมื่นแตกไปที่เรียบร้อยนะ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยห้าสิบ บาทแล้วผมถ้าหักจากทุนไปพันหนึ่งนะเออเท่ากับว่าเราได้ถอนหมื่นถ้วนๆเต็มเลยนะโอ้โหไปสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่เกมหน้าครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย